สบายดีพี่น้องครับ สบายดี มาบัง
ที่น้ำปลา
สาวมนเพิ่นไป ตลาดมาเพิ่นได้หยังมาสู่บ่าวเพชรกิน
เลยตำมักแตง
โอ้
โอ้อันนี้ข้าวปุ้นก่อน
ของแท้พี่น้องของแท้ ปิ้งกบนาพี่น้อง
ของหวาน อันนี้ของแถมเด้อเป็นแถมให้ ข้าวปุ้นเด้อข้อยสิกินข้าวปุ้น
อันนี้มกอีหยังเนี่ยมกฮวกบ่
มกไข่ขี้ปลา
อ๋อ เอา มกขี้ปลาพร้อมพี่น้อง แนวดีๆบ่กินมักกินขี้เนาะเจ้าเนาะ
ขี้มันแซ่บ มกขี้ปลานิล
มาพี่น้องมา
เอาในข้าว เขาบ่ได้หนึ่ง
มาเด้อพี่น้องครับมา หิวแห้ง กินลาบเป็ดน้องมนต์บ่ได้ บวงนะครับ ปลามันมากินแบบแซ่บแซ่บ นกเกลือปาก หวาน หวานอ่ะ ปลาเปียเนี่ย พอมึงอาบน้ำให้เป็นของน้ำ
ไม่ยัง อะไรลูก
เขาปุ่นพร้อมนะพี่น้อง นะพี่น้องแซ่บแซ่บ
นี่แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
อย่ามานะพี่เด้อปลาเปียน่ะ
เป็นอะไร โอ้ใส่เสื้อผ้า มาไม่ใส่ให้มา เป็นยัง เป็นอะไรคะ
ว่าอาบน้ำให้
มาลงมาแม่ใส่ให้
เพิ่งอาบน้ำ ไปนะไปก่อน เดี๋ยวมาใจเหม็นเงิน ทำแซ่บนะ ปิ้งกบแซ่บมาเลย ข้าวเช้า กินมาเจ้า ตะกี้มันก็บ่กินกบว่ะ มันนี่คือกินกบ
ไม่
มานั่งพี่มาลูกมา เอา
นั่นสีขาว สีขาว
หมาขาว ไปของยี่หร่าเลย
สีขาว มา
เออ เออ สีขาวก็สีขาว
นั่งลง นั่งลง อย่างน้อยอย่าไปเกี่ยงกันมาก เหม็นๆ
มันบ่อาบน้ำ
จุดต้ม นั่งลง
กินไหมคะ นั่งลงนะลูก นั่งลง นี่กินมัน แซ่บบ่ปิ้งกบ
แซ่บ
กินปิ้งกบแล้วมันจั่งบ่เจ็บแข้งเจ็บขา ปิ้งเหลืองๆ อ่อยๆ แตงน้อย ออกไปก่อนเร็วๆ กินกะลอกกะเดี่ยมึง กินข้าวเบิดมื้อละหม้อกูหุงให้
อืม
อันนี้ค่ะข้าวปุ้นมันสิเสียได้นี่ เพิ่นเอาให้ก็เอาซะแหละ
ข้าวปุ้นก็เอาให้เดี๋ยว
ใจ
อย่าไปรอมันลูก อย่าไปรอพี่เขา
มันแซ่บอยู่ด้วยล่ะ แซ่บอยู่
กบแซ่บมาก
มา
แม่นั่งนั่นแน่ แซ่บบ่หมกขี้ปลา
แซ่บ
20 บาทหมกขี้ปลา อ้าว โทรศัพท์ไป
เอาป้าต่อย ต่อยแม่เลยนะ โอ้ย เก่งแท้ๆ
เฮ็ดจั่งใด
กำปั้นต่อยเลย
โอ้ย
อื้อหือ
บัดนี้
อะไร กินหรือเปล่า แตง
แตง
แตง แตง แตงแคนตาลูป เบิ่งแม่สิพา
ลองแซ่บหลายคันมือผม
แตง
แตง
โอ้ย แดงน้อยเอ้ยเนาะ ไป
ตักมันเห็ดคือมันบ่เคยได้กิน
กินกระรอกกระเดี้ย กินไก่โครงไก่มันเป็นสองสามอัน เออ มากันขนมด่างมัน
แซ่บบ่
ครับ ไป ไป ไป
เอาเลยลูก แซ่บเลยนี่กิน
ต้องเจอพลังเสียงของเอี้ยมันเนี่ยบัดนี้ ของแม่มัน
ออกไป โอ้ย เบิ้ง
มันต้องกินเป็นน้ำย่ามลูกเอ้ย อันนี้พ่อกินก่อน
ตอนนั้นกระซุ่มมัน ขี้หีนอแตกกะนั่นแหละ
มันทางเขาแล้วเขาไม่ได้เลี้ยงให้เขาเลย เขาหักเขาเลี้ยงแต่เขาอยากให้เป็นนิสัยดีอะ เวลาเขากินก็ตั้งหาก เขากินก็ตั้งหาก ต้องมีระเบียบ
ว้าย
หมาเนี่ยเขาก็ฮักแต่เขาอยากให้เขาเป็นระเบียบ
อย่าไปทั่วทีป หมาสิกัด
จะได้บุญ
เพิ่นเฮือน
ได้ยินเสียงแมวไหม ของหวานนี่เป็น
ผลไม้นี่กินแน่ ดีต่อร่างกาย อร่อย หวาน
ในแกงที่เมียงเลย ไปไหมกิมหน้าครับ